ย้อนกลับ เออ ทางออก ไปเดินไปอันนี้ทางออกพอไง
อุ้ย
ถ้าเกิดถ้าโดดโตนลงไป
ไปเดินไปเลยนี่เห็นไหมปลา
เรียบร้อย สะดุอันอันปลา
ไปเดินห้ามไปเดินห้ามไปนี่ปลา
ผู้หาปลาตัวใหญ่ๆนั้นปลาอะไรคะ
ครับ เห็นไหมปลา
กินได้
เออ
ปลาตัวใหญ่ๆ
พอไงไป
สภาพเหรอ
เออมันเป็นเตา
อย่านโทรศัพท์ตกเลย มาพี่ มาทางพี่ สภาพโตแบบไง
เอ็ม
เอาบ้านมึงอ่ะ นกแก้ว นกแก้ว นกแก้ว
สิว่ากูอยากฆ่าแต่อย่างนี้
กับมึงบอกว่านกประจานกัน โอ้ยกูเจ็บขา
งานเธอโตดีไปนะที่ไทย
โอ้ยท่าอย่างได้เดินเลย
ฮะเอาวันนี้นะคะ เราก็จะไปเข้าวัดทำบุญนะคะทุกคน
โอ้ยเจ็บขา อุ้ยเจ็บขา
เราจะไปเข้าวัดทำบุญ
อุ้ย
ตกน้ำอ่ะ
เจ็บขา
โอ้ยเหี้ยแม่งปลาไม่มีเลย
หนี
เห็นแต่เกล็ดพญานาคที่แตก
เฮ้ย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 
อ่า
เฮ้ยปลาแรด
ปลาบึกใหญ่
นั่นเนี่ยเขาจะยังยังมาทางไหนเลย ปลาแรด เขาบนหาอ้อมเนี่ยเขาพูด
ครับผู้จำได้เดินไปผมเสียให้อย่างหลัดมาเลย
จะดูเหรอ
ทุกคน
หลอนเหรอบอกเลย